สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสดก็เป็นข่าวที่ออฟสนใจแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ว่าอ่านสดก็คือเรารู้ข้อมูลพร้อมกัน หัวข้อนี้ก็ ซื้อของกินเข้าบ้านที่ยุโรป เมืองไหนแพงสุด เมืองไหนถูกสุดมาดูกัน นี่คืออัปเดตเลยนะ วันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2025 ก็คือแค่นิดเดียวก่อนวันที่ยังมาพูดข่าวนี้เท่านั้นเองไม่ใช่ข่าวเก่าแต่อย่างใด อันนี้คือของกินเข้าบ้านคือหมายถึงว่า grocery นะ ก็คือของที่ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ไม่ใช่ตามร้านอาหาร ก็เลยใช้คำว่าของกินเข้าบ้าน ครับก็มาจาก euronews.com grocery price in Europe which cities are the most expensive for supermarket shopping ครับซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ ก่อนหน้านี้เคยพูดหัวข้อหนึ่ง เป็น เขาเรียกไม่ชัดเจนในส่วนของหัวข้อแต่นี้คือบอกแล้ว grocery ครับมาดูเป็นเวอร์ชั่นที่เรียบเรียงแล้ว เขาบอกว่าราคาอาหารในยุโรปเมืองไหนแพงสุด เมืองไหนถูกสุดสำหรับซื้อของเข้าบ้าน จริงๆไม่ต้องเดาก็รู้นะ สวิสนั่นแหละ แต่ว่าก็ดูว่าเขาจะมีบอกอะไร ก็คือเคยสงสัยไหมว่าการไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละเมืองในยุโรปเนี่ย ราคาอาหารต่างกันมากแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ คือวิธีหนทางที่ถูกที่สุดสำหรับคนที่ต้องการจะไปอยู่นานๆ เพราะว่าเวลา GoNoGuide ไปยุโรปเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคือที่พึ่งของเรา คือถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยได้เข้าเนี่ย ก็คงจะงงว่าไปอยู่รายเดือนได้ยังไง ของกินก็แพงๆ เพราะว่าไปกินไปซื้อที่อื่นไง แต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคือ สถานที่ที่คนท้องถิ่นเขาก็ต้องมาซื้อของเช่นเดียวกันใช่ไหมฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะต้องย่อมเยาวกว่า แล้วก็การที่เราไปกินตามข้างนอกเนี่ยนะเขาก็ต้องมีค่าแรงค่าขนส่ง ค่าพนักงานค่าอะไรไม่รู้ของเขาอีกสารพัดใช่ไหม มันก็เลยแพง ทีนี้ก็คือ บอกว่า ล่าสุดนะ ก็คือ Deutsche Bank ครับเยอรมัน ทำดัชนี Grocery Index ออกมาเปรียบเทียบราคาอาหารในเมืองใหญ่ทั่วยุโรปในปี 2025 ครับรอบนี้เป็นการสำรวจของ Deutsche Bank อันดับแพงที่สุดแน่นอน สวิตเซอร์แลนด์ เมืองที่แพงที่สุดในยุโรปและในโลกเลยเหรอ เจนีวา ยังแพงกว่านิวยอร์กถึง 6% เดี๋ยวต่อให้นิวยอร์กถูกกว่านะ แต่ฮะ นิวยอร์กนี่คือยังไง ถูกกว่าสวิสแค่ 6% มีคนทันคิดไหม เดี๋ยวนะ อเมริกาเป็นประเทศใหญ่นะ อเมริกาเป็นประเทศใหญ่นะ แล้วทำไม อาหารยังแพง แต่สวิสเนี่ยเราพอเข้าใจ เพราะว่าเป็นประเทศหนาว แล้วก็ ประมาณครึ่ง เขาเรียกอะไรประมาณเกินครึ่งของประเทศก็เป็นภูเขา ฉะนั้นก็คือจะ คือจะแพงมันก็ไม่แปลกแต่อเมริกานี่คือยังไงเป็นประเทศใหญ่โตแต่ว่าราคาอาหารดันแพงเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้านิวยอร์กซื้อของชุดหนึ่ง100ยูโร ที่เจนีวาต้องจ่าย106ยูโร เจนีวาก็คือเป็นเมืองทางซ้ายของประเทศสวิสอยู่ใกล้ฝรั่งเศส ส่วนเมืองซูริกเมืองใหญ่อีกเมืองของสวิสก็แพงติดอันดับ2ของยุโรปด้วย อันดับ1กับ2นี่ไปอยู่สวิสหมดเลยซูริกก็อยู่ใกล้ๆเยอรมนีก็คืออยู่ทางขวา ถ้าเทียบกับเมืองในสหรัฐอย่างซานฟรานซิสโก ยังแพงกว่านิวยอร์กด้วยซ้ำ อ้าวเดี๋ยวเจนีวาแพงกว่านิวยอร์ก 6% แต่ว่าบอกว่าซานฟรานแพงกว่านิวยอร์กซานฟรานซิสโกก็คืออยู่เขตร้อนนะของอเมริกาใช่ป่ะอยู่ทางซ้ายล่างอ่ะนิวยอร์กก็โอเคยังอยู่เขตหนาวเพราะว่าอยู่ทางขวาบนก็เอียงไปทางยุโรปก็จะหนาวแต่ซานฟรานก็ร้อนไม่ใช่เหรอแต่แพงเนี่ยมันเป็นความงงของอเมริกาว่าอะไรประเทศก็ใหญ่ซึ่งก็ควรจะผลิตอะไรได้เยอะใช่ไหมแต่ดันแพงอะไรอย่างเงี้ย ครับแต่เราไม่ได้พูดถึงอเมริกานะนี่ <laughs> ครับก็คือเมืองที่ตามมาติดๆในยุโรปก็คือออสโล ปารีสลักเซมเบิร์ก แม้ว่าจะถูกกว่าสวิส และนิวยอร์กแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มแพงที่สุดในยุโรป ออสโลก็นอร์เวย์ ก็เข้าใจได้อยู่เขตหนาว ปารีส ก็ไม่รู้เหมือนกันคนเยอะมั้งลักเซมเบิร์กประเทศเล็กก็ใช่คือลักเซมเบิร์กเนี่ยใช่แน่ๆเพราะว่าเป็น เคยอ่านข่าวก็คือเป็นรายได้อันดับ2ของยุโรปเลยนะรองจากสวิสเลย ฉะนั้นรายได้สูงก็ของก็ต้องแพงตามนั่นแหละ ส่วนเมืองที่ราคากลางๆอยู่ที่ไหนบ้าง ครับมีหลายเมืองในยุโรปราคาอาหารไม่แพงไม่ถูกเกินไป ก็คือ จะอยู่ในช่วงคะแนน 58-63 อย่างเช่นเฮลซิงกิ เวียนนาโคเปนเฮเกนมิลาน ลอนดอนบรัสเซลแฟรงก์เฟิร์ต ดับลินอัมสเตอร์ดัมมิวนิกและสต็อกโฮล์มโอ้หลายมากเอาเป็นว่า ประเทศ จำว่า เยอรมนี ราคาจะกลางๆส่วนอิตาลีก็ กลางล่างคือหมายถึงกลางๆก็ค่อนลงมานิดนึงค่อนลงมานิดนึง ครับแต่ว่าออสเตรียนี่อยู่ข้างๆเยอรมนีก็ แพงกว่าเยอรมนีนิดนึงครับจากที่เคยไปนะ ฉะนั้นก็คือเยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะสมจะไปเที่ยวที่สุดแล้วเพราะว่าราคากลางๆหมดทุกอย่างแล้วก็มีอะไรให้เที่ยวเยอะ แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเฮลซิงกิ ก็คือฟินแลนด์ซึ่งอยู่ด้านบนเหมือนกับนอร์เวย์นะแต่ว่าเขาบอกว่าราคาไม่แพงไม่ถูกเกินไป หรือว่านอร์เวย์นี่คือยังไงคือเขาตั้งของเขาเองมันแพงขึ้นหรือยังไงสต็อกโฮล์มด้วยอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับที่ไม่แพงไม่ถูกเกินไป แสดงว่าออสโลนี่แพงเองเหรอ ส่วนเมืองที่ถูกที่สุดครับเมื่อกี้เมืองราคากลางๆเมืองที่ถูกที่สุดก็คือบูดาเปสต์กับวอร์ซอ ก็คืออยู่ยุโรปตะวันออกทั้งคู่ แน่นอนยุโรปตะวันออกก็โดยรวมแล้วค่าครองชีพยังคงต่ำกว่าหมายถึงว่ารายได้ก็ต่ำกว่าด้วยกว่ายุโรปกลางกับตะวันตกใช่ไหมก็ต้องถูกลง เขาบอกว่า ราคาถูกกว่านิวยอร์กถึง 63% เลยนะ ทำไมเขาต้องไปเทียบกับนิวยอร์กด้วยเป็นยูโรนิวส์ไม่ใช่เหรอหัวข้อข่าวนี้ ถ้านิวยอร์กซื้อ100ยูโร สองเมืองนี้ก็จะจ่ายแค่37ยูโรเท่านั้น นอกจากนั้นเมืองอื่นที่ราคาถูกมากๆก็คืออย่าง อิสตันบูลปราก อันนี้เข้าใจอิสตันบูลก็คือตุรกีใช่ไหมซึ่งยังไม่ได้อยู่ในยุโรปแค่ส่วนเดียวคือเมืองอิสตันบูลเฉยๆ เข้าใจ ต้องเป็นประเทศที่น่าจะถูกอยู่กว่าเจ้าอื่นอยู่แล้วปรากด้วยก็อยู่ยุโรปตะวันออก ครับส่วนลิสบอนโปรตุเกสเนี่ย อยู่โปรตุเกสนั่นแหละใช่ไหมก็คืออยู่ซ้ายล่างของยุโรป ก็หรือว่าเป็นเพราะเป็นเขตร้อน ครับก็มีนอกนั้นก็มีเอเธนมาดริด บาร์เซโลนาโรม อันนี้คือยุโรปใต้หมดเลยสรุปนะโดยรวมก็คือยุโรปใต้จะถูกกว่าหมายถึงในส่วนของของกินนะ ไม่เกี่ยวกับว่าค่าที่พักจะแพงกว่าหรือเปล่านะ <laughs> อย่างสเปนนี่ค่าที่พักอาจจะแพงแล้วก็ได้ แต่ที่น่าสนก็คือมีเบอร์มิงแฮมของอังกฤษโผล่มาด้วย ครับแล้วก็มีเบอร์ลินเบอร์ลินนี่ไม่แพงจริงเคยไปแล้ว ครับก็คือ อังกฤษเขาบอกว่าเป็นประเทศที่ราคาต่างกันมากในประเทศเดียว อย่าง ในลอนดอนเนี่ยราคาแพงกว่าเบอร์มิงแฮมชัดเจน เดี๋ยวนะขอแปะไว้ก่อน ทำไม อังกฤษ ราคาต่างกันมากในประเทศเดียว แปะไว้ก่อน ก็เป็นประเทศเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> มันไม่เหมือนของเยอรมนีไงเยอรมนีก็คืออาจจะแบ่งเป็นรัฐแต่ละรัฐปกครองตัวเองแล้วก็จริงๆเคยเป็นคนละประเทศมาก่อน แล้วค่อยมารวมเป็นเยอรมนีทีหลัง ก็เข้าใจอยู่สเปนก็คล้ายๆเคยเป็นคนละประเทศกันมาก่อน แต่ไม่แม้จะไม่ชัดเจนเท่าเยอรมนีแต่ว่าของอังกฤษเนี่ยไม่เคยมีประวัติว่าเป็น หมายถึงว่าเบอร์มิงแฮมก็อยู่ใน อังกฤษใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็อยู่ในประเทศอังกฤษเหมือนกันนะเพราะว่าอังกฤษเขาเป็นสหราชอาณาจักรก็คือโอเคมีเวลส์มีสกอตแลนด์มีนอร์เทิร์นไอร์แลนด์แต่ว่าเบอร์มิงแฮมไม่ได้อยู่ในพวกนั้นนี่ แล้วราคาในประเทศต่างกันได้ยังไง ครับแล้วก็เปรียบเทียบเมืองหลวงเศรษฐกิจใหญ่ในยุโรป ถ้าเปรียบเทียบ5เมืองใหญ่ที่สุดของยุโรปทางด้านเศรษฐกิจ ก็ใครจะไปเที่ยวหรือไปอยู่ก็จะได้รู้ไง ปารีสเป็นเมืองที่อาหารแพงที่สุดอ๋อใช่ ตอนไปนี่นะเข้าซุปแม้แต่เราเข้าซุปเปอร์นะเรายังต้อง สแกนอยู่นานกว่าจะหา สแกนเพื่อหาของที่ถูกที่สุดคือเอาเป็นว่าไม่ต้องเลือกเลย <laughs> ว่าจะกินอะไร ถูกที่สุดอันนั้นจบ ที่อื่นเรายังต้องมาแฮมอันนี้เว้ยอันนี้ยี่ห้อนี้แพงไม่เอายี่ห้อนี้ถูกหรือเอาไส้กรอกเอาวันนี้เอาไส้กรอกแล้วกัน อันนั้นคือ จะแฮมหรือจะไส้กรอกก็ได้ขอให้มันถูกที่สุดก็พอ <laughs> ครับแล้วก็ปารีสแพงสุดตามมาด้วยลอนดอน เบอร์ลิน โรมและมาดริด อ๋อมารวมกับมาดริดยังไม่เคยอ๋อลอนดอนก็ไม่เคย แปลว่าถ้าคุณไปซื้อของชุดเดียวกันที่ปารีสคุณจะจ่ายแพงกว่ามาดริดถึง 54% เลยนะ เหรอ โอ้แสดงว่าสเปนนี่น่าสนนะ วงเล็บค่าที่พักไม่แพง <laughs> ครับค่าที่พักกับค่าอาหารอาจจะสวนทางกัน <laughs> เพราะว่าเคยคิดจะไปสเปนอยู่เหมือนกันแต่เห็นโอ้ยทำไมที่พักแพงจังเลย ครับ ส่วน ปารีสราคาแพงกว่าโรมถึง 39% แล้วก็แพงกว่าเบอร์ลิน 29% เท่าที่ไปมานี่เบอร์ลินนี่น่าสนน้อยที่สุดแล้วเพราะว่าความสวยน้อยกว่าเจ้าอื่นเขาแต่ราคาถีบตัวขึ้นมา แต่ถ้าเทียบกับลอนดอนความต่างจะน้อยหน่อยปารีสแพงกว่าลอนดอนแค่ 15% เท่านั้นครับฉะนั้นใครก็ จ่ายอังกฤษไหวก็ต้องมาจ่ายฝรั่งเศสไหวเหมือนกัน ทีนี้ สรุปง่ายๆว่าเจนีวากับซูริกแพงที่สุดในยุโรป และในโลกสำหรับของกินในซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ เจนีวาซูริก คือพวก GoNoGuide เคยไปอยู่สวิส1เดือนในช่วงโควิด แล้วก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกนะแต่หมายถึงว่าของถูกๆมันยังหาได้คือแพงสุดก็ไม่ได้หมายความว่าจะแพงไปหมดทุกอย่างใช่ไหม ก็คืออาจจะ ต้องสแกนนิดนึง ส่วนมากที่ตอนนั้นที่ตื่นเต้นตอนไปสวิสมากเลยนะคือปลาแช่แข็ง <laughs> คือเขาเจอแบบเป็นแพ็คแบบว่า ถ้าราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าเอามากินได้หลายวันอะปลาแช่แข็งแบบซื้อทีนึงเยอะๆอะไรเงี้ยอันนั้นเราพออยู่รอดได้ครับคือมันแพงกว่าแน่ๆแหละใช่ใช่แต่ว่าก็ถ้าสแกนหานิดนึงก็ยังพอเจอ แล้วก็เมืองที่ถูกที่สุดในยุโรปก็คือบูดาเปสต์กับวอร์ซอ ก็ถูกจริงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันขนาดนั้นแต่ก็ถูกจริงใช่ แล้วก็ในอังกฤษเนี่ยราคาต่างกันมากแม้แต่เมืองเดียวกันเช่นลอนดอนกับเบอร์มิงแฮม เมืองหลวงเศรษฐกิจใหญ่อย่างปารีสแพงกว่ามาดริดอย่างชัดเจนก็คือเขามี Big Four ไง ก็คือประเทศใหญ่ที่สุดของยุโรปใช่ไหมก็จะมี เยอรมนีมี ฝรั่งเศสมีอิตาลีแล้วก็สเปน แต่ถ้านับ อังกฤษด้วยก็คือปกติเขาจะไม่นับอังกฤษเพราะว่าอังกฤษไม่ได้เข้าร่วม EU แล้วก็คือ Brexit ไปแล้วแต่ถ้านับด้วยก็เป็น Big Five ก็ทีนี้เราก็มี แปะถามไว้ ทำไมอังกฤษราคาต่างกันมากในประเทศเดียวอ่ะก็คุณบอกเองเนี่ย แต่ละเมืองราคาไม่เท่ากัน ทำไมประเทศพัฒนาแล้วอย่างอังกฤษราคาของในซูเปอร์มาร์เก็ตถึงยังต่างกันเยอะ ทั้งที่เป็นประเทศเดียวกันก็คือเหตุผลที่ราคาของในอังกฤษต่างกันมากหนึ่งค่าครองชีพในเมืองใหญ่แพงกว่า ลอนดอนเป็นเมืองหลวงค่าเช่าพื้นที่ร้านค้าแรงงานค่าบริหารจัดการสูงกว่าเมืองอื่นมากร้านค้าจึงต้องตั้งราคาขายให้สูงขึ้นเพื่อให้มีกำไรอยู่ได้ รายได้เฉลี่ยต่างกันคนลอนดอนซื้อของแพงไหว หรอค่าแรงและรายได้ในลอนดอนสูงกว่าหลายเมืองในอังกฤษคนในเมืองจึงมีกำลังซื้อสูงขึ้นร้านค้าเลยตั้งราคาสูง การขนส่งกระจายสินค้าของบางอย่างต้องส่งจากเมืองท่า ลอนดอนอาจมีต้นทุนโลจิสติกที่ต่ำกว่าเมืองอื่น ก็คือเมืองท่ามันอยู่ใกล้ลอนดอน การแข่งขันในพื้นที่บางเมืองมีห้างหรือซูเปอร์มาร์เก็ตไม่เยอะทำให้การแข่งขันต่ำ ร้านค้าตั้งราคาสูงได้ <laughs> อย่างในเมืองเบอร์มิงแฮมมีหลายเจ้าแต่แข่งกันตัดราคา คนก็เลยได้ของถูกกว่าอ๋อขึ้นอยู่กับการแข่งขันในเมือง ก็เขาก็เลยอ๋อเขาทำให้มีความต่างไงก็จะได้แบบคนก็เลยสนใจอยากจะย้ายไปอยู่เมืองที่ถูกกว่าอะไรอย่างนี้มั้งถ้าเกิดมันเท่ากันหมดทั้งประเทศเหมือนไทยนะ มาอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ขอนแก่นเนี่ยก็รู้สึกราคาใกล้กับกรุงเทพอยู่เหมือนกันนะก็ไม่มีความต่างไงในเรื่องของราคา <laughs> พฤติกรรมผู้บริโภคไม่เหมือนกัน ในลอนดอนคนมีแนวโน้มซื้อของพรีเมียมหรือออร์แกนิกหรือแบรนด์เนมมากกว่าต่างจากเมืองอื่นที่คนเน้นใช้ได้จริงราคาคุ้มค่าเลยทำให้ตะกร้าของที่ซื้อมาไม่เท่ากันแม้เป็นสินค้าที่ขายกัน อ๋อ ก็คือลอนดอนคนรวยกว่าก็เลยซื้อของพรีเมียมของออร์แกนิก หรือแบรนด์เนมมากกว่า โอเคครับก็ สรุปว่า มันสอดคล้องกับรายได้ ยกเว้นอังกฤษอย่างเดียวนะ <laughs> เพราะเคยพูดถึงเรื่องรายได้ของคนยุโรปไปอ่ะแน่นอนประเทศที่คนรายได้สูงก็ จะค่าของก็แพงตามอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์หรือลักเซมเบิร์กอันดับ1กับอันดับ2ของยุโรป แต่ว่า ของอังกฤษเนี่ยรายได้กลางๆนะแต่ค่าของกลับแพงเป็นอันดับต้นๆของยุโรป ส่วนของยุโรปตะวันตกไม่เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่ารายได้ต่ำกว่าค่าของก็ต่ำกว่าตามไปด้วยมันก็เลย เป็นให้เราได้พิจารณาว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวหรือไม่ก็ย้ายไปอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าอยากได้ถูกแต่ว่าคุณภาพชีวิตไม่ค่อยต่างกันมากคือยุโรปอะราคาไม่เท่ากันก็จริงแต่ว่าคุณภาพของใกล้เคียงกัน ฉะนั้นไอ้ที่มันทำให้แพงขึ้นเพราะว่า บางอย่างก็ไม่ได้ผลิตเองหรือมีค่าต้นทุนพนักงานที่สูงกว่า มันก็เลยแพงกว่าไงฉะนั้นก็ไปอยู่ที่ที่ถูกๆกว่าก็ได้ หรือว่า อะไรนะลืมไปแล้ว <laughs> ลืมกระทันหันกลางรายการ ก็ ลืมไปแล้ว
ที่ไปมา คิดว่า ที่ไหนล่ะที่ พอจะอยู่ได้
พอจะอยู่
สำหรับคนไทยตัวเล็กๆอย่างเรา
อืม
ก็หนีไม่พ้นยุโรปตะวันออกนั่นแหละ
ผมว่าโร ผมว่าโรมาเนียเราโอเคสุด เพราะว่าห้องก็ดี ราคาของก็โอเค
แต่การเดินทางมันไปต่างเมืองมันช้าไปหน่อย
เดินทางต่างเมืองก็ไม่ได้สวยหรูเท่าที่อื่นก็ใช่อ่ะ
ไม่รถไฟมันช้ามากไง
อืมเอาเป็นว่าถ้ามุมของการอยู่อาศัยเฉยๆอะว่าโรมาเนียโอเค เออเพราะว่าขนาดฮังการีถึงบอกว่าค่าของในซูเปอร์มันถูกกว่าแต่ว่าตอนเราเช่าห้องก็ แพงอยู่นะ อาจจะเพราะว่าเป็นหน้าร้อนด้วยมั้ง ฟาดไปเกือบ40,000นะ โอ้ ค่าห้องก็แพงกว่า
ไม่แต่ค่าห้องตรงนั้นมันอยู่ใจกลางเมืองนะ
อ๋อแต่ทำเลดี เดินไปไหนก็ใกล้เออเดินไปทะเลอะไรนะเอ้ยไม่ใช่ทะเลเดินไปสะพานไอ้เพราะบูดาเปสต์ เด่นเรื่องสะพานใช่ไหมเดินไปสะพานนู้นนั่นนี้ก็ใกล้
เอาเป็นว่า ง่ายๆคิดง่ายๆเลยใครที่ไม่รู้จะไปไหนดีไปอยู่ไหนนานๆดีเยอรมันเนี่ยมันเป็นอะไรมันเยอรมันมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด มันได้ถูกที่สุดนะแต่ว่าโดยรวมแล้วดีที่สุด <laughs> โดยรวมนะ
อืม อ๋ออ๋อ
ทั้งที่เที่ยวทั้งการเดินทางทั้งค่าอาหารค่าที่พัก
อืม เออแม้จะไปหลายประเทศในยุโรปแล้วเนี่ยเอาก็ยังยกให้เยอรมนีอยู่ดี เพราะว่ามันไม่ใช่แค่อันนั้นคือราคา โดยเฉลี่ยของสินค้าใช่ไหมแต่ว่ามันเอารู้สึกว่าเขาจะมีอยู่หลายอย่างมากที่ support ให้การค่าใช้จ่ายของคนเกี่ยวกับเรื่องกินต่ำลงอ่ะอย่างเช่นว่าซูเปอร์มาร์เก็ตลีเดนอย่างเงี้ยก็จะชอบมีตู้ ขนมปังที่อบอุ่นๆใช่ป่ะก็คือ
รู้สึกอาหารเขามันจะหลากหลายกว่าด้วย
อาหารก็หลากหลายกว่าแล้วก็โอเคขี้เกียจทำเองก็เนี่ยไปขนมปังก็แสนจะถูกหมายถึงว่าที่อยู่ในตู้อ่ะก็ไปหยิบหยิบหยิบมาเสร็จแล้วก็มาทำกันอย่างอื่นหรือว่าพิซซ่าที่แบบมีแบบถูกๆอยู่บ่อยๆที่เราหาจากที่อื่นไม่ค่อยจะได้คืออยู่เยอรมนีนี่ได้กินพิซซ่าบ่อยเลยนะพิซซ่าในซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะแต่ว่าอยู่ที่อื่นนี่แทบจะไม่ได้กินเลย อย่างเงี้ยก็คือ อย่างในเนี้ยชื่อนี้ไม่มีเดนมาร์กใช่ไหมเดนมาร์ก รายได้อันดับ3ของยุโรปแต่ว่าไม่ได้ติดอันดับของแพงไม่ได้บอกว่าไม่แพงนะแต่ว่าเหมือนกับถ้าประเทศไหนรายได้สูงแต่ค่าครองชีพต่ำกว่าค่ากินต่ำกว่าประเทศอื่นก็คือคนก็ต้องมีเงินเหลือมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างอังกฤษรายได้กลางๆแต่ค่ากินดันสูงกว่าก็ทำให้คนก็เหลือเงินน้อยกว่า ครับโอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ถ้าดูย้อนหลังก็คือ YouTube GoNoGuide ถ้าสนับสนุนก็ gonoguide.com ครับขอบคุณมากครับ